สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณ kru lookpat กันอีกแล้วค่ะ เห็นหน้าคุณ kru lookpat แบบนี้ต้องเป็นวิชา มาพบกับคุณ kru lookpat ในการเรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ ถึงเราจะไม่ได้เจอกันที่โรงเรียน แต่เราก็มาเจอกันที่หน้าจอแบบนี้ค่ะ ในช่วงนี้เด็กๆต้องรักษาสุขภาพและความสะอาดของตัวเองด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ และเวลาออกจากบ้าน ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณ kru lookpat จะนำเรื่องอะไรมาฝากนักเรียนนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
น้องๆรู้จักรายได้หรือรายรับรายจ่ายกันไหมครับ รายได้หรือรายรับหมายถึงเงินหรือสิ่งอื่นที่ได้มาจากการทำงานหรือประกอบอาชีพ เช่น เงินเดือน เงินที่ได้จากการขายสินค้า รางวัลที่ได้รับจากการแข่งขัน เป็นต้น ซึ่งรายได้ของน้องๆ ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากพ่อแม่ครับ เมื่อเรามีรายได้ เราก็จะนำเงินรายได้หรือรายรับเนี่ยนำไปใช้จ่ายในด้านต่างๆ อย่างเช่น ซื้อของกินของใช้ เป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เป็นค่าเล่าเรียน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ารายจ่ายนั่นเองครับ คราวนี้น้องๆก็รู้จักกับรายรับและรายจ่ายกันไปแล้ว เรามาดูกันนะครับว่ารายจ่ายของแต่ละคนจะแตกต่างกันยังไง
นักเรียนคะ วันนี้ครูจะให้การบ้าน โดยการให้นักเรียนกลับไปเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายในวันศุกร์และเอากลับมาส่งครูในวันจันทร์นะคะ
ค่ะคุณครู
เอาละค่ะนักเรียน กลับไปเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายกันมาแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ เขียนกันได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพลอยบอกครูหน่อยสิคะ
วันศุกร์คุณพ่อให้เงินพลอย20 บาท ซื้อดินสอไป5 บาท ซื้อขนมอีก10 บาท พลอยเหลือเงิน5 บาท จึงเอามาหยอดกระปุกค่ะ
เก่งมากค่ะพลอย มีเงินเหลือเอาไว้เก็บออม ซึ่งค่าใช้จ่ายของพลอยถือว่าเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าพลอยสามารถลดค่าขนมของพลอยได้ พลอยก็จะมีเงินเหลือมากขึ้นค่ะ
ทำไมล่ะคะคุณครู
ก็เพราะว่าขนมเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างไรล่ะคะ ไหนมีใครบอกครูได้อีกคะ
ผมครับ ในวันศุกร์คุณแม่ให้เงิน30 บาท ผมซื้อดินสอสี10 บาท อาหารกลางวัน10 บาท ขนม5 บาท และหมากฝรั่งอีก5 บาทครับ
ของพัดไม่มีเงินออมเลยนะคะ
ก็ทุกอย่างที่พัดซื้อจำเป็นหมดเลยนี่ครับ
ไม่ทุกอย่างหรอกค่ะพัดสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับพัดก็คือหมากฝรั่งค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมจะลดการกินขนมลงนะครับ ผมจะได้มีเงินออม
ดีมากค่ะพัดถ้านักเรียนทุกคนรู้จักใช้จ่ายอย่างเหมาะสมก็จะทำให้นักเรียนมีเงินออมค่ะ
ครับ
ค่ะ
น้องๆครับเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับรายได้หรือรายรับคือเงินหรือสิ่งอื่นที่ได้มาจากการทำงานหรือประกอบอาชีพส่วนรายจ่ายนั้นก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรานำรายรับที่ได้นั้นมาจ่ายออกไปครับ น้องๆครับรายจ่ายของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับจะมากหรือว่าจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของแต่ละคนด้วยถ้าเราใช้จ่ายอย่างประหยัดรายจ่ายของเราก็จะน้อยลงทำให้ไม่ต้องนำรายรับไปใช้จ่ายมากเกินความจำเป็นก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บนะครับ
นอกจากรายรับรายจ่ายแล้วน้องๆควรรู้จักวิธีการวางแผนการใช้จ่ายด้วยซึ่งการวางแผนนั้นจะทำให้น้องๆมีเงินเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นและมีเงินเหลือเพียงพอกับค่าใช้จ่ายบางครั้งอาจเป็นการออมโดยการฝากธนาคารซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยและได้ซื้อสิ่งที่ต้องการได้อย่างที่ตั้งใจไว้เช่นซื้อหนังสือนิทานรถจักรยานอุปกรณ์กีฬาเป็นต้น หลังจากที่พลอยได้ขึ้นมาเรียนในชั้นป.3 แม่จึงคิดว่าจะให้เงินพลอยเป็นสัปดาห์เพื่อให้พลอยได้วางแผนการใช้เงิน พลอยจำได้ไหมลูกแม่เคยบอกว่าถ้าหนูโตแล้วแม่จะให้หนูวางแผนการใช้เงินและตอนนี้หนูก็โตแล้วแม่จะให้เงินหนูเป็นสัปดาห์จ้ะ พลอยจะต้องวางแผนการใช้เงินอย่างไรล่ะคะแม่ แม่จะให้เงินหนูสัปดาห์ละ200 บาทหากหนูอยากมีเงินเก็บออมหนูก็ต้องนำเงินที่ได้เก็บไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งลูกก็นำไปใช้จ่ายอย่างระมัดระวังจ้ะถ้าหนูวางแผนการใช้จ่ายหนูก็จะมีเงินเหลือเก็บนำไปหยอดกระปุก ค่ะแม่ พลอยจะลองทำดูค่ะ ระหว่างที่พลอยกำลังวางแผนการใช้จ่ายเงินนั้นเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะโดยการให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะข้อใดคือประโยชน์ของการวางแผนการทำบันทึกรายรับรายจ่าย ข้อ 1 ฟ้านำเงินที่เก็บออมไปซื้อนาฬิกาเรือนใหม่แทนเรือนเก่าที่ชำรุด ได้ประโยชน์ ข้อ 2 ตั้มนำเงินที่เก็บออมไปฝากธนาคาร ได้ประโยชน์ ทำกิจกรรมกันไปแล้วเรามาดูกันนะคะว่าพลอยมีวิธีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างไร เป็นอย่างไรบ้างพลอยผ่านไปแล้ว1 สัปดาห์พลอยเหลือเงินเท่าไหร่
พลอยเหลือเงิน50 บาทค่ะ
เก่งมากพลอยแล้วหนูมีวิธีการเก็บเงินอย่างไรล่ะจ๊ะ
พลอยวางแผนก่อนว่าวันนี้ต้องนำเงินไปใช้อะไรบ้างและพลอยก็ทำบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันค่ะถ้าวันไหนหนูซื้อขนมเยอะวันต่อมาหนูจะซื้อขนมน้อยลง
เก่งมากจ้ะพลอยถ้าพลอยวางแผนการใช้เงินได้แบบนี้ถ้าหนูโตขึ้นอีกหน่อยแม่จะให้เงินพลอยเป็นเดือนนะ
ค่ะแม่
น้องๆเห็นไหมคะว่าจากการทำบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายของพลอยทำให้เราทราบว่าสิ่งใดที่เราสามารถประหยัดได้และช่วยทำให้เราสามารถทบทวนการใช้จ่ายของเราได้เพื่อการวางแผนการใช้จ่ายให้เหมาะสมต่อไปค่ะ
การวางแผนการใช้จ่ายเป็นการทำให้เรามีเงินเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น และมีเงินเพียงพอกับค่าใช้จ่าย บางครั้งอาจเป็นการออมโดยฝากธนาคาร หากเราสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินได้ดี ก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บไปทำประโยชน์อื่นๆได้ หรือนำไปซื้อสิ่งของที่ต้องการได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ใกล้จะปิดเทอมแล้ว นักเรียนวางแผนจะทำอะไรในช่วงปิดเทอมบ้างคะ
คุณแม่บอกว่าจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดครับ
ปิดเทอมนานๆอย่างนี้ นักเรียนสามารถหารายได้กับตนเองได้นะคะ หนูยังเป็นเด็ก หนูสามารถทำได้ด้วยหรือคะ ได้สิคะ อย่างพลอยที่บ้านปลูกผัก พลอยก็นำผักไปขายเพื่อสร้างรายได้ เพลินสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้ค่ะ นักเรียนคะ การแสวงหารายได้นั้นจะต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ นั่นก็คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน น้องๆมีวิธีการหารายได้เพิ่มเติมในช่วงปิดเทอมอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ปิดเทอมที่ผ่านมา ใครทำอะไรกันมาบ้าง พลอยช่วยคุณพ่อเก็บผักจากที่บ้าน แล้วนำไปขายที่ตลาดค่ะ พลอยช่วยคุณพ่อทุกวันเลย คุณพ่อจึงแบ่งเงินให้พลอยค่ะ แล้วพลอยนำเงินที่ได้ไปทำอะไรคะ พลอยแบ่งเงินเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกพลอยนำเงินไปฝากที่ธนาคาร และส่วนที่สองพลอยนำไปซื้อรองเท้านักเรียนใหม่ค่ะ ดีมากค่ะพลอย แล้วคนอื่นล่ะคะทำอะไรกันบ้าง
ผมช่วยพับถุงกระดาษให้คุณป้าครับ คุณป้าจึงแบ่งเงินให้ผมส่วนหนึ่ง ส่วนเงินที่ผมได้ก็นำไปหยอดกระปุกครับ
เก่งมากเลยค่ะเต้ย
ผมครับ ผมเก็บขวดพลาสติกไปขายเวลาผมเดินผ่านบ้านไหน แล้วก็มีขวดพลาสติก ผมก็จะเก็บสะสมครับ และเอาไปขายให้กับคนที่รับซื้อของเก่าครับ ผมจึงนำเงินที่ได้มาไปเล่นเกมหมดเลยครับ
เบิ้มนำขวดพลาสติกไปขายเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่เบิ้มไม่ควรที่จะนำเงินที่หามาได้นำไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ค่ะ ควรนำเงินที่ได้ไปเก็บออม หรือซื้อสิ่งของที่จำเป็นกับเรามากกว่าค่ะ
ครับคุณครู
น้องๆ คะ เมื่อน้องๆ มีรายได้จากการทำงานแล้ว น้องๆ ก็สามารถนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายที่มีประโยชน์ได้นะคะ เช่น นำไปหยอดกระปุก หรือฝากธนาคาร ซื้อรองเท้าเป็นต้น ซึ่งในการหารายได้เพิ่มเติมนั้น เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่อีกแรงนะคะ เมื่อเราหาเงินเองได้แล้ว เราก็ควรที่จะเห็นคุณค่าของเงิน เพราะเงินแต่ละบาทกว่าจะหามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นั้น ยากลำบากมาก นอกจากนั้นเราควรทำงานที่สุจริตนะคะ ให้น้องๆเลือกว่าการกระทำใดที่สมควรทำและการกระทำใดที่ไม่สมควรทำค่ะ 1. ตลอดเวลาที่ปิดเทอม เบิ้มนั่งเล่นเกมทุกวัน 2. พลอยนำเงินจากการทำงานไปซื้อหนังสือเรียน เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะ ข้อแรก ตลอดเวลาที่ปิดเทอม เบิ้มนั่งเล่นเกมทุกวัน เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะน้องๆควรที่จะนำเวลาที่ปิดเทอมไปสร้างประโยชน์อื่นๆ เช่น ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเป็นต้นค่ะ ข้อ 2 พลอยนำเงินจากการทำงานไปซื้อหนังสือเรียน เป็นการกระทำที่เหมาะสมค่ะ
ให้น้องๆพิจารณาว่า ข้อใดคือประโยชน์ที่ได้รับจากการวางแผนการใช้จ่ายเงินค่ะ ข้อ 1 มีเงินเหลือเก็บออม ข้อ 2 ทำให้เป็นหนี้สิน
ให้น้องๆพิจารณากิจกรรมต่อไปนี้นะครับ แล้วตอบว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่จำเป็น และสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นในการดำรงชีวิตครับ
โทรศัพท์อาจเป็นสินค้าที่จำเป็นในการติดต่อสื่อสาร แต่ไม่ใช่ปัจจัยสี่ค่ะ เด็กๆได้รู้จักวิธีการวางแผนการใช้จ่ายเงินในการดำเนินชีวิตประจำวันกันแล้วใช่ไหมคะ การใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ถ้าเรามีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างเป็นระบบ ก็จะช่วยให้การใช้จ่ายเงินมีคุณค่า ไม่ใช้จ่ายเกินตัว และมีเงินเหลือไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ เด็กๆ อย่าลืมออมเงินกันด้วยนะคะ คุณ kru lookpat ก็ต้องขอตัวไปออมเงินบ้างแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ